ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดนิทานพื้นบ้านภาคใต้ เรื่องเกาะหนูเกาะแมวนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรพลสิทธิเสนเลขที่ 7 กม 1/12 เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ นานมาแล้วมีพ่อค้าคนจีนคนหนึ่งคุมเรือสำเภาจากจีนมาค้าขายที่เมืองสงขลา เมื่อขายสินค้าหมดแล้วจะซื้อสินค้าจากสงขลากลับไปเมืองจีนเป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่เดินซื้อสินค้าอยู่นั้น พ่อค้าได้เห็นหมา สุนัขและแมวคู่หนึ่ง มีรูปร่างหน้าตาน่าเอ็นดู จึงขอซื้อพาลงเรือไปด้วย สุนัขกับแมว เมื่ออยู่เรือนานๆ ก็เกิดอาการเบื่อ และอยากจะกลับอยู่บ้านที่สงขลา จึงปรึกษาวิธีกลับบ้าน สุนัขได้บอกกับแมวว่า พ่อค้ามีดวงแก้ววิเศษที่ใครเกาะแล้วจะไม่จมน้ำ แมวจึงคิดที่จะได้แก้ววิเศษนั้นมาครอบครอง จึงข่มขู่ให้หนูไปขโมย และอนุญาตให้หนูหนีขึ้นฝั่งไปด้วย ครั้นเรือกลับมาที่สงขลาอีกครั้งหนึ่ง หนูก็ลอบเข้าไปลักดวงแก้ววิเศษของพ่อค้าโดยอมไว้ในปาก โดยอมไว้ในปาก แล้วทั้งสามได้แก่ สุนัขแมวและหนู หนีลงจากเรือว่ายน้ำจะไปขึ้นฝั่งที่เมืองสงขลา ขณะที่ว่ายน้ำมาด้วยกัน หนูซึ่งว่ายน้ำนำหน้ามาก่อนก็นึกขึ้นได้ว่าดวงแก้วที่ตนอมไว้นั้นมีค่ามหาศาลก็เมื่อถึงฝั่งสุนัขและแมวคงแย่งเอาไป จึงคิดที่จะหนีสุนัขกับแมวขึ้นฝั่งไปตามลำพัง ดวงแก้วได้เป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวตลอดไป แต่แมวที่ว่ายตามหลังมาก็คิดว่าจะได้ดวงแก้วไว้ครอบครองเช่นกัน จึงว่ายน้ำตรงรี่เข้าไปหาหนู ฝ่ายหนูเห็นแมวจึงเข้าไปก็ตกใจกลัวแมวจะตะกบจึงว่ายหนีสุดแรง และไม่ทันระวังตัวดวงแก้ววิเศษที่อมไว้ในปากก็ตกจมหายไปในทะเลครับ เมื่อดวงแก้วจมไปในน้ำทะเลไป ทั้งหนูและแมวต่างหมดแรง ไม่อาจว่ายน้ำต่อไปได้ สัตว์ทั้งสองจึงจมน้ำตายกลายเป็นเกาะหนูเกาะแมว อยู่ที่อ่าวเมืองสงขลา ส่วนสุนัขก็ตะเกียกตะกายว่ายไปจนถึงฝั่ง แต่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยจึงขาดใจตายเป็นหินเรียกว่า เขากังตังกวน เป็นภูเขาตั้งอยู่ริมอ่าวสงขลา ส่วนดวงแก้ววิเศษที่หล่นจากปากหนูก็แตกแหลกละเอียดเป็นทราย เรียกสถานที่นี้ว่าหาดทรายแก้ว ตั้งอยู่ทางเหนืออ่าวไทยของสงขลาอ่าวสงขลา นิทานนี้สอนให้รู้ว่า 1. ให้แนวคิดอย่าโลภมาก ให้มีความสามัคคีและแบ่งปันเอื้อเฟื้อต่อกันครับ 2. เกาะหนูเกาะแมว เป็นนิทานประกอบอธิบายสถานที่ ซึ่งปรากฏอยู่ที่แหลมสมิหลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ผม วัชรพลศรีเสนขอจบ